เป็นทีมงานของมิตรรุ่งเรืองทัวร์นะครับ คิดถึงรถนำเที่ยวทั่วไทยนะครับ อย่าลืมคิดถึงบัสไทยแลนด์
นี่จะเป็นไอรอนแมนนะคะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หก เก้า ห้า คันนี้นะครับเป็นบัสชั้นครึ่งขนาด สี่สิบ ที่นั่ง โดเรมอน เป็นระบบแสงสีเสียงทั้งข้างนอกข้างในนะครับ เป็นระบบเทคครับ
โดเรมอน
เป็นบัสชั้นครึ่งนะครับ คันนี้เป็นบัสหกล้อ ข้างในก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกับรถสองชั้นแปดล้อเหมือนกันนะครับ เพียงแต่จะขนาดเล็กกว่านิดนึง แต่ความยาวเท่ากันนะครับ คันนี้บรรจุคนได้สูงสุด สี่สิบ ที่นั่งครับ พร้อมกับโซฟาอยู่ข้างหลัง
อืม
ยังไงก็ฝาก ทีมงานบัสไทยแลนด์ไว้ด้วยนะครับ เรามีรถบัสนำเที่ยว ไว้รองรับลูกค้าหลายสิบคันนะครับ
นี่ค่ะรถบัสไทยแลนด์
นี่บรรยากาศที่อู่ของเรานะครับ ที่มิตรรุ่งเรืองทัวร์ วันนี้เข้ามาครบ ทุกคันแล้วครับ เหลืออยู่ไม่กี่คันครับที่ยังไม่ได้เข้าที่ไป งานสงกรานต์ แต่วันนี้ก็เข้ามาเกือบจะหมดทุกคันแล้วครับ ก็จะมีไป ภูเก็ตแล้วก็ไปเชียงใหม่ ครับแล้วก็มีเสริมสายที่อีสานบ้างครับ ก็ก็เพิ่งกลับมากันครับ ยังไงนะครับอย่าลืม ทีมงานบัสไทยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคิดถึงรถบัสนำเที่ยวคิดถึงเรา